ตรวจสอบความยึดมั่นถือมั่นดีๆ เมื่อวานนี้ก็มีพี่น้องเราถามอาจารย์เหมือนกันตอนไปบำเพ็ญกลับมาเอ๊ะกินวันละมื้อนี่มันก็เพลียๆล้าๆอยู่นะอาจารย์มันหิวหิวโหยโหยเพลียๆล้าๆแล้วมันรู้สึกแม่ มันไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ อาจารย์ก็เลยบอกว่า นั่นแสดงว่ายึดมั่นถือมั่นว่า ถ้าเพลียล้า หิวโหยเพลียล้า น่าจะเป็นทุกข์ใจ ถ้าไม่หิวไม่โหยไม่เพลียไม่ล้าจะเป็นสุขใจ แสดงว่ามีกิเลสตัวนี้อยู่อาจารย์ว่างั้น ก็อย่าไปยึดสิ อาจารย์ก็เลยบอกว่า ก็เป็นให้มันได้ทุกอันสิอย่าไปยึดว่ากิน1มื้อ2มื้อ3มื้อ5มื้อ10มื้อจะไม่มีอาการหิวโหยเพลียล้าคนเรามันมีวิบากเข้ามันก็ต้องมีบ้างแหละ นะหิวโหยเพลียล้ามันมีบ้างเป็นบางคราวชีวิตนะ เราก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นสิว่ามันจะต้อง ไม่มีอาการนี้ ถ้าไปยึดอยู่แบบนี้มีเมื่อไหร่ก็ทุกข์ใจท้อใจ เราไม่ยึดซะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ นะอาการหิวโหยเพลียล้ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ นะไม่มีก็อกุศลเต็มรอบดีมันไม่มี มันมีมันก็อกุศลออกฤทธิ์อกุศลเก่าบ้างความยึดมั่นถือมั่นใหม่บ้าง ว่าถ้า มีแล้วมันจะ เป็นทุกข์ไม่มีจะเป็นสุข นะมีแล้วทุกข์ใจไม่ชอบใจ นะไม่มีถึงจะสุขใจชอบใจนี่อกุศลใหม่ส่วนอกุศลเก่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแล้วมันก็จะมีบ้าง นะ จะก็เลยบอกไปก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นเลยมีก็ได้ไม่มีก็ได้ยินดี ถ้า มีก็ได้ใช้เวรใช้กรรมโอ้ดีได้โชคดีขึ้น ไม่มีก็แล้วไป นะไม่มีก็เป็นกุศลก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เรามีความยินดีนี่แหละ นะเรามีความยินดีนี่แหละมันยิ่งใหญ่ นะ เราก็สร้างความยินดีให้ได้แท้ที่จริงที่เรารู้สึกหิวโหยเพลียล้าเนี่ยแท้ที่จริงคนเรานะกินอาหารวันละมื้อนี่มันพลังเหลือเฟือ ที่มันหิวโหยเพลียล้าเพราะมันไม่ยินดีอาจารย์ก็เลยบอกมันไม่ยินดี มันยินร้ายในสภาพใดสภาพหนึ่งอยู่มันยินร้าย ยินร้ายในอาการหิวโหยเพลียล้ายินร้ายใน การงานต่างๆมันก็เลยหมดเรี่ยวหมดแรงเรายินดีสิยินดีสิดีแต่ใช้วิบากจะได้โชคดีขึ้นอย่างเงี้ย ยินดีสิดีพลังชีวิตจะได้สร้างเซลล์ให้แข็งแรงสู้ความลำบาก โอ้ยินดีเข้าไปสิ เฮ้ยดีเราจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่ามัน จะ หิวโหยเพลียล้าเราจะต้องโอ้โหทุกข์ใจไม่ชอบใจ นะไม่หิวโหยเพลียล้าและสุขใจไม่ชอบใจโอ้ยดีจะเราจะได้ล้างความยึดมั่นถือมั่นจะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นมีอะไรก็ได้พร้อมรับได้หมดเกิดแล้วก็ดับไป ลองยินดีสิ ยินดีจะได้เป็นตัวอย่างผู้อื่น พอสร้างความยินดีเข้ามาเท่านั้นแหละอาการหิวโหยเพลียล้าจะหายไปหมดเลย นี่มันเป็นสัจจะอย่างนี้หายไปหมดเลย เหมือนกับ อะไรเหมือนกับเราไปทำงานที่เราชอบเนี่ยโอ้ยทำเพลินเลยนะมันไม่หิวโหยเพลียล้าเลยนะไปทำงานที่ชอบเหมือนกับเด็กๆที่เขาชอบเล่นอะไรสักอย่างนี่นะเขาไม่กินข้าวกินน้ำก็ได้นะเล่นอยู่งั้นนะเล่นไปไม่หิวข้าวหิวน้ำจน หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วหลับไปเลย เหมือนที่พ่อครูว่าเด็กๆชอบอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้ไม่กินข้าวกินน้ำนะเล่นไปอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมนะยินดีไงชอบไงยินดีไง เล่นไปจนเอาไปมาหมดแรงหลับไปเลย อันเดียวกันนั่นแหละ นะเราเองก็ยินดีในการทำการงานที่เป็นประโยชน์ใดๆก็เพลินไปเหมือนกันนะไม่หิวข้าวหิวน้ำหรอกนะ อย่างนี้เป็นต้นแต่ก็ต้องทำให้พอเหมาะพอดีนั่นแหละหรือเหมือนกันนั่นแหละเรายินดีในการกำจัดกิเลส ยินดีที่เมื่อเราพยายามทำดีให้ดีที่สุดแล้วแม้มันเกิดเรื่องร้ายเราก็ยินดีรับ หรือมันเกิดสภาพที่ไม่ดีเราก็ยินดีที่จะรับได้ นะคือให้มันเกิดก็ได้ให้มันดับก็ได้ สภาพ ไม่ดีอันนั้นน่ะ เราไม่ยึดมั่นถือมั่นเกิดก็ได้ดับก็ได้ มันจะเกิดก็ได้มันจะดับก็ได้เรายินดีเลยยินดีให้มันเกิดให้มันดับแล้วแต่มันจะเกิดก็เกิดแล้วแต่มันจะดับก็ดับเมื่อเราพยายามทำดีเต็มที่แล้ว พอเรามีความยินดีแบบนี้มันจะไม่มีความท้อแท้เลยมันจะไม่มีความหิวโหยเพลียล้าทั้งร่างกายทั้งจิตใจเลยแรงมันจะเต็มลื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 มเลยจริงๆแรงมันจะเต็มลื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 มเลยเพราะคนเรานี่พลังมหาศาลนะ ขนาดนักวิทยาศาสตร์ธรรมดานี่นะ นักวิทยาศาสตร์ธรรมดาในโลกเนี่ย เขายังพบเลยนะว่า นี่ไม่ต้องพูดถึงพระพุทธเจ้านะว่าท่านพบมากกว่านั้นอีก นักวิทยาศาสตร์ในโลกเนี่ยเขาพบว่าคนเราเนี่ยพลังชีวิตของคนเนี่ยนะสามารถเติมเรือดำน้ำเดินทางรอบโลกได้3 รอบนะ3 รอบนะ 3 ถึง 7 รอบนั่นเขาพบอย่างนั้น มันพลังมหาศาลขนาดนั้นนะถ้าเอาออกมาจริงๆเขาว่างั้นนะ ก็ไม่ต้องคิดมากเลยตอนตกใจมากๆเนี่ยบางคนกระโดดข้ามรั้วสูงๆได้นะเอาพลังมาจากไหน อันนั้นแหละพลังที่ซ่อนอยู่ นั่นแหละพลังที่ซ่อนอยู่ ในชีวิตยกตุ่มหนักๆได้เลยนะพลังซ่อนอยู่มีนะ มีนะ พลังอันนี้มหาศาลนะ ตกใจมากๆทำอะไรก็ได้หมดนะมันมีพลังซ่อนอยู่ในชีวิตนะคุณอย่าคิดว่าพลังจะหมด มันมีแต่กิเลสเท่านั้นแหละที่ทำให้หลอกเราว่าพลังจะหมดแล้วพลังจะหมดแล้วพลังจะหมดแล้วกิเลสมันหลอก มันหลอกให้เราไม่ยินดี วิธีงัดพลังออกมาพระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้แล้วเอามาแบบพอเหมาะพอดีด้วยยินดียินดี มีความยินดี นะยินดีในความไม่ยึดมั่นถือมั่น ร้ายจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้อาการไม่ดีจะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้ ยินดีก็ไปเลยหายเลยความไม่ยินดีมันจะหายเลย มันจะหายไปเลยแล้วยินดีในการทำการงานที่เป็นประโยชน์ ความไม่ยินดีมันจะหายไปเลย หายไปเลยไม่มีปัญหาอะไรหายไปเสร็จไปก็หายไปหายไปแล้วพลังยินดีมาแทนแล้วก็พลัง เพลียหิวโหยเพลียล้าหายไปเลย แล้วมันจะเกิดพลัง เบากายเบาใจมีกำลังเป็นอยู่ผาสุกมาแทน มันจะมีกำลังขึ้นมาแทนเลยเบาเนื้อเบาตัวเลยมีพลังขึ้นมาแทนเลยจริงๆ ยินดีให้ได้เท่านั้นนะ สมมตินะ เนี่ยอย่างเรากำลังง่วงๆตอนนี้นะสมมตินะ ง่วงๆตาจะหลับอยู่นี่เราก็พยายามลืมตาก็ไม่ได้ยินดีที่จะลืมตาก็ลืมไม่ขึ้น ทำง่ายก็ลืมตาไม่ขึ้นโอ้ยตายแล้วจะเนี่ยจะมาง่วงทำไมตอนนี้ จะมาหลับอะไรต่อหน้าสาธารณชนอย่างนี้ไม่ใช่ต่อหน้าสาธารณชนธรรมดาต่อหน้าครูบาอาจารย์อีกอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็รู้ไม่ดีแล้วมันก็โอ้โหทำให้ตาลืมขึ้นมาไม่ได้สักที นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ให้พี่น้องลองยินดีสิ นะเอามาถ้ามันลืมไม่ขึ้นก็ยินดีที่มันง่วงนี่แหละเอายินดีง่วงก็ง่วงเอายินดีง่วงไปเลยหลับไปเลยยินดียินดียินดีทำความยินดีเข้าไปสินะทำความยินดีเข้าไปเลยว่ามันจะตื่นก็ได้มันจะหลับก็ได้เอายินดีเข้าไปเลยยินดีเข้าไปเลยนะมันหลับก็ถือว่าเอาได้พักถือว่าใช้เวรใช้กรรมไปด้วยเอามันลืมไม่ขึ้นแล้วก็มันแม่จะทำพฤติกรรมไม่ค่อยเข้าท่าต่อหน้าอาจารย์ก็ถือว่าใช้เวรใช้กรรมไปใครจะเห็นว่าไม่ดีก็ใช้เวรใช้กรรมไปนะลองยินดีเข้าไปสิยินดียินดีในการใช้เวรใช้กรรมเอา นะฝืนไม่ขึ้นก็ยินดีเข้าไปยินดีเข้าไปยินดีเอาอยากจะง่วงก็ยินดีเข้าไป ยินดีเอาง่วงก็ง่วงเข้าไปเอาเลยเอาเลยเอาเลยจะได้พักเอาพักเข้าไปเลยยินดีเข้าไปเลย มันจะง่วงก็ได้มันจะไม่ง่วงก็ได้ยินดีเข้าไปเลยให้ทายมันจะเกิดอะไรขึ้น ให้ทายจะเกิดอะไรขึ้น หายง่วงมันจะตื่น เพราะความยินดีเนี่ยเป็นความตื่น ความยินดีมีความตื่น พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าถ้าคุณตื่นตัวมากเกินไปคิดมากเกินไปฟุ้งมากเกินไปนะคุณอย่าไปใช้วิธีแก้ด้วยความยินดีนะด้วยปิติด้วยยินดีนะมันแก้ไม่ได้นะมันจะไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะ ให้คุณแก้ด้วยปัสสัทธิอย่าไปยินดี สงบ ให้แก้ด้วยความสงบ ปัสสัทธิสมาธิท่านบอกว่าเงี้ย นะ ถ้าคุณฟุ้งๆคุณยินดีมากๆแล้วก็หลับไม่ลงเลยนะ มันหลับไม่ลงเลยมันไปเรื่อยเลยให้แก้ด้วยปัสสัทธิสมาธิ แต่ถ้าเมื่อใดคุณลีลีหลับๆนี่นะ อย่าไปแก้ด้วยปัสสัทธิสมาธินะอย่าไปแก้ด้วยสงบ <laughs> ยิ่งสงบยิ่งหลีเข้าไปมันก็ยิ่งหลับเข้าไปใหญ่นะอย่าไปแก้ด้วยปัสสัทธิสมาธินะให้แก้ด้วยปิติท่านว่าแก้ด้วยความยินดี มันไม่ได้ยากหรอกแก้ง่วงแก้ด้วยความยินดี นะธรรมวิจัย วิริยะ ปิติ นะ ยินดี นะธรรมวิจัยวิจัยธรรมะออกไปนะวิริยะทำธรรมวิจัยเฮ้ยมันมีความยึดมั่นหรือมั่นหรือเปล่าถ้ามันมีปุ๊บกำจัดความยึดมั่นถือมั่นออกไปอย่างยินดีเข้าไปเลยยินดีเข้าไปเลยยินดีในการไม่ยึดมั่นถือมั่นมันจะเกิดอะไรก็ได้ ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเช่นมันจะหลับก็ได้ไม่หลับก็ได้อย่างเงี้ย ยินดีเข้าไป นะยินดีเข้าไปเลยยินดีเข้าไปเลยนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนึกถึงห้องสื่อไว้นะยินดีเขาอะนะ ยินดีนะ แต่ก็มักจะยินร้ายเรื่อยเลย เขาก็เลยตั้งขอชื่อยินดีซะเลยนะ นัดเขานัดยินดี ยินดีเข้าไว้ยินดีเข้าไว้ยินดีเข้าไว้นะเรื่องไหนก็ตามยินดีที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ยินดีที่จะเกิดอะไรก็ได้นะ สำเร็จก็ได้ไม่สำเร็จก็ได้ยินดีเข้าไว้ยินดีเข้าไว้แต่ละอย่าง พอยินดีเข้าไปเข้าไปเข้าไปตื่นขึ้นมาเลยทีนี้ พลังคนมันเยอะ มันสามารถที่จะ โอ้โหเติมเรือดำน้ำนี่รอบโลกได้3 รอบ ไม่ใช่ธรรมดา นะแบกตุ่มหนักๆได้เลยนะ กระโดดข้ามรั้วสูงๆก็ได้นะทำอะไรพิลึกพิลือก็ได้ทุกคนนะมันมีพลังเยอะโดยเฉพาะตอนตกใจ แต่มันมีอีกอันนึงไม่ต้องตกใจก็ได้ให้ยินดี นะเราไม่ต้องเอามาแบบตกใจเราก็ได้มันใช้พลังมากไปหมดแรงเลยใช้ไปนะ แต่ใช้ความยินดีเนี่ยเลือกเอาคุณจะยินดีเท่าไหร่ฝึกยินดีเข้าไปยินดียินดีเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์แบบนี้ยินดียินดี ยินดีเพราะมันเป็นประโยชน์ เห็นประโยชน์ว่าโอ้นี่เป็นประโยชน์ดีโอ้นี่เป็นประโยชน์ดีไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นประโยชน์ดี ทำสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ดีเอาพักเป็นประโยชน์ดีนะถ้าคุณรู้สึกว่าพักนี่แหละเป็นประโยชน์ดียินดีที่จะพักยินดีที่จะพักยินดีที่จะพักมันจะตื่นขึ้นมาเลย โอ้ยินดียินดียินดีแรงๆเลยที่จะพักยินดียินดียินดีที่จะพักก็มันจะตื่นขึ้นมาเลย ความยินดีเป็นพลังตื่น ถ้าจะไปสู่ปัสสัทธิสมาธิเป็นไงต้องเพิ่มความยินดีหรือลดความยินดี ลดความยินดีเห็นโทษของความยินดีว่ามันใช้พลังไปเยอะกินพลังไปเยอะ มันไม่จำเป็นต้องใช้พลังไปแล้วก็ลดความยินดีลงไป ลดความยินดีลงไปลดฌานสองลงไปเป็นฌานสามฌานสี่ มันก็จะปัสสัทธิลงมาฌานสองปีติฌาน ปีติมันยินดีแรงๆเนี่ยนะฌานสามก็ มาปัสสัทธิลงมาเป็นสุขฌานสี่ก็ลดลงไปอีกก็เป็นอุเบกขา ก็พัก ลดความยินดีลงไปเหลือผลนาปิติก็พักสบายๆ ยินดีแผ่วๆเบาๆหรือเผลอๆไม่ต้องยินดีอะไรเลยพักเงียบไปเลยหลับไปเลย นะ ถ้าจะหลับอย่าไปโง่ใช้ความยินดีนะ ตื่นอย่างเดียวเลยนะ เพราะงั้นเวลามันจะหลับจะหลับนะหลับเลยยินดีที่จะหลับยินดีที่จะหลับยินดียินดีดีจังหลับจะได้พักจะได้สบายยินดีเข้าไปนะมีคุณค่ามีประโยชน์อย่างงู้งี้คิดเข้าไปปรุงเข้าไปธรรมวิจัยเข้าไป หลับเนี่ยมันจะดีงี้งี้ร่างกายจะแข็งแรงงี้ดีจังเลยยินดีในการหลับ ยินดีเข้าไปเลยหลับก็ได้ตื่นก็ได้ไม่เป็นไรมันจะหลับจะตื่นก็ได้ยินดีเข้าไปยินดีเข้าไปรับรองตื่นขึ้นมาเลย ยินดีในการขายขี้หน้าต่อหน้าอาจารย์เอายินดียินดียินดี ให้มันหลับอยู่ตรงนี้แหละ รับรองอะตื่นปะเตอปะเต้ขึ้นมาเลยนะ ลองเอาความยินดีเข้ามามากๆเลยนะ เนี่ย มีได้ความรู้ใหม่เพิ่มไหมเนี่ย ได้เพิ่มนะพระพุทธเจ้าถึงสอนว่าถ้า เราหดหู่ห่อเหี่ยว นะมันซึมเศร้านะถีนมิทธะถีนมิทธะแปลว่าหดหู่เสื่องซึม อ่านอาการหดหู่เสื่องซึมออกไหม มันไม่แช่มชื่นนะมันหดหู่เสื่องซึมแก้ได้ด้วย อะไรเอ่ยธรรมวิจัย วิริยะ แล้วก็ ปีติ ธรรมวิจัย วิริยะปีติ แต่ถ้าเราเป็นไงถ้าเรามันฟุ้งๆอุทธัจจะกุกุจจะมันฟุ้งๆมันยินดีเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็เอาไม่ลงเลยฟุ้งเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นไงแก้ด้วยอะไร นะปัสสัทธิสมาธิ จะปัสสัทธิสมาธิก็เห็นโทษมันนั่นแหละ เห็นโทษของ เห็นโทษของการ ฟุ้งเห็นโทษของการปรุงมากเกินไปปรุงมากเกินไปจะเป็นผลเสียยังไงยังไงมันกินแรงเกินไปเสียอย่างนั้นอย่างนี้ก็หาให้ปัญญาเข้าไปเดี๋ยวก็ลงแล้ว เห็นโทษเห็นภัยมันก็สงบแล้วเป็นปัสสัทธิสมาธิแล้ว ส่วนเวลาหดหู่เสื่องซึมนะมันไม่ได้ดังใจแง่นั้นเชิงนี้มันไม่มีอะไรหรอกคนเราอะเวลาไม่ได้ดังใจอย่างนั้นอย่างนี้มันจะหดหู่เสื่องซึมแปลว่ามันยึดมั่นถือมั่น นะเราก็ยินดีในการไม่ยึดมั่นถือมั่นเห็นประโยชน์ของการไม่ยึดมั่นถือมั่นในแง่เชิงต่างๆนะ แล้วก็ยินดีในการทำคิดพูดทำสิ่งที่เป็นประโยชน์แง่นั้นเชิงนี้ นะยินดีขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปตื่นขึ้นมาเติมเตเลยนะพลังมาเลยนะ นี่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ นะ ก็อ้าวเอาไปฝึกเอาไปใช้นะลองดูสองอันนี้โอ้ท่านใดฟังดีๆนี่ได้ของดีนะวันนี้ โอ้วันนี้ฟังดีๆได้ของดีนะวันนี้ ได้ของดีบ้างไหม ได้นะอาจารย์ว่าไปพิสูจน์ดูนะว่าที่อาจารย์พูดจริงไหมนะไปพิสูจน์ดู นะ ได้ความรู้เพิ่มจริงๆอาจารย์ก็เคยอธิบายมาบ้างแล้วล่ะนะเอาพระไตรปิฎกมาอธิบายบ้างแล้วล่ะแต่ก็มาย่อให้ฟังอีกที จี้เข้าไปให้ฟังอีกทีนะ เติมรายละเอียดเข้าไปอีกทีทั้งทบทวนทั้งเติมเต็มรายละเอียดเข้าไปจะได้เอาไปใช้ได้ถูกต้องว่ากาลไหนต้องใช้อะไร โพชฌงค์เจ็ดนี่กาลไหนที่จะต้องใช้ธรรมวิจัยนะ วิริยะ ปีติใช่ไหม ธรรมวิจัย แล้วก็วิริยะปีติ แต่ใช้กรณีไหน ถีนมิทธะหดหู่เสื่องซึม นะกรณีไหนที่ต้องใช้ ปัสสัทธิสมาธิ ฟุ้งซ่าน นะอุทธัจจกุกุจจะ ใช้เป็นใช้ให้เป็น นะบอกวิธีใช้ใช้ให้เป็น นะ มาดูข่าวทั่วไปนะมีธรรมะแล้วก็ดูข่าวทั่วไปก็เราก็ใช้เวลาถึงประมาณ 6:30 นแล้วนะแต่ละวันก็พอดีฟังธรรมจากพ่อครูต่อพอดีเลยนะ 6:30 นก็ฟังธรรมจากพ่อครู